เปิดตัวแล้ว vivo G1 5G ซีรีส์ใหม่รองรับ 5G ใช้ชิป Exynos 980 ให้แรม 8 GB กล้องหลัง 4 ตัว เลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล แบต 4,500 มิลลิแอมป์มีชาร์จไว เปิดตัวแล้ว vivo G1 5G ซีรีส์ใหม่รองรับ 5G ใช้ชิป Exynos 980 ให้แรม 8 GB กล้องหลัง 4 ตัว เลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล แบต 4,500 มิลลิแอมป์มีชาร์จไว เมื่อสัปดาห์ก่อนได้มีข่าวลือหลุดออกมาบ้างแล้วนะครับ กับสมาร์ทโฟนซีรีส์ใหม่จากทาง vivo ล่าสุดก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วครับ กับสมาร์ทโฟนรุ่น vivo G1 5G ที่เป็นสมาร์ทโฟน 5G ซีรีส์ใหม่ของทาง vivo โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นหน่วยงานรัฐ และพนักงานในองค์กรต่างๆ พร้อมการออกแบบมาพิเศษสำหรับรองรับการใช้งาน 2 โหมด คือ โหมดส่วนตัวและโหมดทำงาน ซึ่งช่วยลดปัญหาการพกพาสมาร์ทโฟนหลายเครื่องนั่นเองครับ เอาละครับ เราลองมาดูสเปคของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้กันเลยดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ตัวเครื่องมีขนาด 161.5 คูณ 74.4 คูณ 8.68 มิลลิเมตร น้ำหนัก 181 กรัม หน้าจอแสดงผล AMOLED Halo Full View Display ขนาด 6.44 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus 1080 คูณ 2400 พิกเซล อัตราส่วน 20:9 รองรับมาตรฐาน HDR10 ใช้ชิปประมวลผล Exynos 980 Octa Core มีเทคโนโลยี Multi Turbo 3.0 GPU เป็น Mali G76 MP5 ให้แรมมาแบบ LPDDR4X ที่ 8 GB ส่วนรอมเป็นมาตรฐาน UFS 2.1 ที่ 128 GB รองรับหน่วยความจำภายนอกแบบ microSD ระบบปฏิบัติการเป็น Android 10 ครอบทับด้วย FunTouch OS 10 กล้องหลัง 4 ตัว Quad Camera กล้องตัวหลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 1.79 กล้องตัวที่ 2 เป็น Super Wide Angle ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล เก็บภาพมุมกว้างสุด 120 องศา รูรับแสง f 2.2 กล้องตัวที่ 3 เป็นเลนส์ Super Macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ถ่ายภาพระยะใกล้สุด 4 เซนติเมตร รูรับแสง f 2.4 กล้องตัวที่ 4 เป็นเลนส์ Portrait ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 กล้องหน้าความละเอียด 32 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.0 มีเซ็นเซอร์สแกนมือใต้หน้าจอ มีระบบสแกนใบหน้า รองรับเครือข่าย 5G แบบ Dual Model ทั้ง NA และ NSA มีพอร์ตเชื่อมต่อแบบ USB Type C มีทั้งหมดสีเดียวครับ คือสีดำ ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,500 มิลลิแอมป์พร้อมเทคโนโลยีชาร์จเร็วแบบ 18 วัตต์ Dual Engine Fast Charging อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟนรุ่น vivo G1 5G มีราคาอยู่ที่ 3,498 หยวน หรือประมาณ 15,900 บาทครับ